เพราะสภาวะเศรษฐกิจกำลังตกต่ำหุ้นนะครับตกลงอย่างต่อเนื่องติดต่อกันมา สองสาม เดือนแล้วในขณะที่เงินบาทก็อ่อนอย่างต่อเนื่องการส่งออกก็เข้าสู่สภาวะที่ลำบากรัฐบาลยังคงไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้เลยนะครับยิ่งทำก็ยิ่งเละนะครับมากกว่าเดิมที่ผ่านมาเขาบอกว่าที่ผ่านมาอดีตวิกฤตแต่รอบนี้สามเดือนวิกฤตกว่าเดิม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงเกี่ยวข้องกับรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินก็มีการวิเคราะห์กันมากมายแต่สิ่งที่น่าสนใจคือข้อเรียกร้องของประชาชน
เช่นลดแลกแจกแถม เขาเรียกว่านโยบายมักง่าย คือทำได้เรื่องง่ายๆ เรื่องยากๆ แต่จำเป็นไม่ทำ ทำแต่เรื่องควิกวินเพื่อที่จะได้ความนิยม แต่เรื่องที่ต้องปฏิรูปโครงสร้าง เรื่องที่ต้องแก้ไขเขย่าระบบเก่าอย่างจริงจัง รัฐบาลที่ไม่มีความกล้าหาญทางการเมือง จะหลีกเลี่ยงหาข้ออ้าง เราต้องการรัฐบาลของประชาชนที่มักยาก เรื่องง่ายใครก็ทำได้ เรื่องยาก เรื่องระยะยาว เรื่องโครงสร้าง เรื่องซื่อตรงในการแก้ปัญหาพื้นฐานของประชาชน และเมื่อทำอะไรที่มันมักจะยาก ก็จะเป็นรัฐบาลที่ไม่มักง่ายครับ
ของขวัญปีใหม่ จากรัฐบาลเศรษฐาทวีสินน้องไบรท์อยากได้อะไร เป็นต้นว่าเราอาจจะอยากได้อะไรอ่ะ กล้วย
อยากได้กล้วยเป็นของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลน่ะเหรอคะ
ไม่ได้คิดขึ้นมาเราไม่รู้ไงแล้วแต่ท่านผู้ชมไง อะไร นี่พูดเรื่องอะไรยุบสภาคืออะไร
คุณผู้ชมบอกว่าอยาก
ฮะ อะไร ผมบอกว่าอยากได้อะไรเป็นของขวัญปีใหม่เขียนมาเข้ามาทำไมว่ายุบสภา ฮะ ไม่ เพิ่งเลือกตั้งมาวันที่เท่าไหร่
สิบสี่พฤษภา
สิบสี่พฤษภา เพิ่งได้รัฐบาลมาสองเดือนนิดๆเอง
สิบสี่นะ กรกฎาสิงหา
อ่า
พฤศจิกา
ข้อเรียกร้องของประชาชนก็ปรากฏว่ามีการ สอบถามในรายการช่องสามของสรยุทธสุทัศนจินดา ซึ่งเคยเชียร์พรรคก้าวไกลนะฮะเป็นด้อมส้มเต็มตัว นะครับแล้วก็เคยเชียร์ นะฮะพรรคของทักษิณอย่างเต็มตัวก็ปรากฏว่าทุกอย่างกลับตาลปัตรนะ มีการเรียกร้อง นะครับถามว่าต้องการอะไรเป็นของขวัญปีใหม่ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ทุกคนต้องการคือให้มีการยุบสภาผู้แทนราษฎรมันเกิดอะไรขึ้นนะจตุพรก็บอกว่าอายุสั้น สาเหตุหลักๆฮะที่คนต้องการให้มีการยุบสภาผู้แทนราษฎร นะครับก็คือยุบสภาให้เศรษฐาพ้นไปเพราะสภาวะเศรษฐกิจจนถึงขณะนี้เศรษฐาไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ บริหารจัดการประเทศจนถึงขณะนี้สภาวะเศรษฐกิจตกลงตกลงตกลงอย่างต่อเนื่องก็มีคนตั้งคำถามพอพลเอกประยุทธ์ไปเป็นองคมนตรีปุ๊บ ประเทศจะเป็นยังไงทิศทางจะไปเป็นทางไหนทุกคนงงตึ๊บกันไปหมด นะครับเอาละเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายกันใจเย็นๆแล้วกันแต่ที่แน่ๆตอนนี้กระแสของประชาชนโดยส่วนใหญ่ แสดงความไม่พอใจอ่ะไม่ใช่เริ่มแสดงความไม่พอใจตั้งแต่เดือนแรกๆที่เศรษฐาเข้ามาบางคนก็ไปตะโกนว่านายกส้มหล่น นะครับทำให้ ภาพลักษณ์ของเศรษฐาไม่ค่อยจะดีนักประกอบกับการแก้ไขปัญหาต่างประเทศเนี่ยเศรษฐาก็ทำไม่เป็นบริหารไม่เป็นนะฮะคราวนี้ก็ลามปามไปเรื่องหมูลามปามไปอิสราเอลลามปามไปพม่า จนถึงขณะนี้ไทยไม่ได้มีการเตรียมพร้อมใดๆถ้าเกิดผลกระทบขึ้นมาในเรื่องของสงคราม นะครับคนไทยยังคงถูกจับเป็นตัวประกันทั้งหมดสิบเจ็ดคนขออภัยฮะสิบสามคนได้รับการปล่อยตัวมาแล้วสิบเจ็ดคน นะครับในพม่าสงครามกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่องในขณะที่จีนก็แสดงความไม่พอใจไทย นะครับในกรณีที่ไปขอยกเลิกเรื่องของเรือดำน้ำ นะครับทำให้ไม่มีการส่งนักท่องเที่ยวเข้ามายังประเทศไทยเพิ่มเติมประกอบกับการเข้าประเทศจีนเนี่ยก็ไม่ยอมฟรีวีซ่าเหมือนกับประเทศอื่นๆนะฮะแม้กระทั่งมาเลเซียก็ได้รับฟรีวีซ่าถ้าหากเดินทางเข้าไปยังประเทศจีนสถานการณ์จนถึงขณะนี้ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจกำลังตกต่ำในยุคของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินนะจตุพรพรหมพันธ์ก็บอกว่า ยังไงรัฐบาลของเศรษฐาอายุสั้นแน่นอนนะครับมีการวิเคราะห์ไปเพิ่มเติมอีกนะบอกว่าคนต่อไปจะแคนดิเดตจะเป็นนายกรัฐมนตรีจะกลายเป็นลุงป้อมสำหรับผมมองว่าลุงป้อมแกไม่ไหวแล้วล่ะนะแกอยากจะหยุดแล้วหยุดอีก ตอนนั้นก็มีคนไปขอให้แกกลับมานะฮะเพื่อเป็นหัวหน้าพรรคก็เป็นการชั่วคราวหลังจากอุตมะ นะฮะ พ้นจากการเป็นหัวหน้าพรรคนะครับก็อยากจะให้ลุงป้อมมาดำเนินการดูแลพรรคเป็นการชั่วคราว นะครับเอาละ ตอนนี้เราคงเห็นแล้วนะครับสาเหตุหลักๆที่ทำให้ คนกำลังเรียกร้องให้ของขวัญปีใหม่สำหรับคนไทยกลับกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าต้องการให้มีการยุบสภาแปลกไหมสำหรับผมไม่แปลก เพราะสภาวะเศรษฐกิจกำลังตกต่ำหุ้นนะครับตกลงอย่างต่อเนื่องติดต่อกันมา สองสาม เดือนแล้วในขณะที่เงินบาทก็อ่อนอย่างต่อเนื่องการส่งออกก็เข้าสู่สภาวะที่ลำบากรัฐบาลยังคงไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้เลยนะครับยิ่งทำก็ยิ่งเละนะครับมากกว่าเดิมที่ผ่านมาเขาบอกว่าที่ผ่านมาอดีตวิกฤตแต่รอบนี้สามเดือนวิกฤตกว่าเดิมขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัยมีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วย นำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล